รัตนตรัย ขอเจริญพรแก่ญาติโยมทุกท่านที่ได้มา ร่วมปฏิบัติธรรม ช่วงหน้า หน้าร้อน ก็ถือว่าเรา มีความอดทน อดทนทางกาย โดยความร้อน แต่ว่าอยู่ในนี้ก็ไม่ร้อนเย็นสบาย เป็นสัปปายะ ถ้าร้อนก็คงจะ ไม่สำเร็จประโยชน์เท่าที่ควร ทางผู้พูดและผู้ฟัง ถ้าร้อนมันไม่มีอารมณ์ ที่จะรับฟังธรรมะ เพราะนั้นธรรมะนี่ต้อง ต้องสัปปายะ แปลว่าสบาย สัปปายะนี่แปลว่าสบาย สะดวกก็ได้ สะดวกสบาย อาวาสสัปปายะที่อยู่สบาย อาหารก็สบายไม่ลำบาก อาจารย์ก็มี การอบรมแนะนำสั่งสอน แล้วก็อารมณ์ธรรมะเป็นที่สัปปายะ มาสมควรแก่ แก่จริตของแต่ละคน การทำวิปัสสนานั้นก็จะต้อง มีพื้นฐานเป็นหลัก ท่านเนี่ยวิปัสสนาภูมิ ส่วนมากอาตมาจะ เน้นในเรื่องวิปัสสนาภูมิ วิปัสสนาภูมินี่ เป็นภูมิ ของวิปัสสนา หรือภูมิของปัญญาก็ได้ ถ้าไม่มีภูมิก็ ปัญญาไม่รู้จะจะรู้ที่ไหน ภูมินั่น มีอยู่ สองประการ ภูมิภายนอก เรียกว่าไตรภูมิ อาตมาได้พิมพ์หนังสือเล่มนี้ มาตั้ง สามสิบกว่าปีมั้งได้ ที่จริงมันน่าจะหมดนานนั่นแหละ แต่ว่ามัน พอดีมันหลงอยู่ มันตกค้างอยู่ ร้อยเล่มได้ พิมพ์ห้าร้อยเล่ม โยมที่เคยมาบวชก็คงจะได้บ้างแล้ว นี่พิมพ์ห้าร้อยเล่มมันเนี่ย สองพันห้าร้อยยี่สิบแปดเนี่ยตั้งแต่สองพันห้าร้อยยี่สิบแปดจะใหม่เอี่ยมเลยเนี่ย ไตรภูมิพระร่วง เอ่อนี่ครั้งสมัยสุโขทัยพระร่วงเจ้า พระยาลิไทยพระเจ้าลิไทย เป็นผู้รจนา อาตมาพิมพ์นานแล้วนะตั้งแต่ กี่สิบปีแล้วเนี่ย สองพันห้าร้อยยี่สิบแปดนี่นี่หกสิบหกแล้ว โอ้นานมาก ก็เหลืออยู่ ไม่ถึงร้อยเล่มแล้วมันตกค้างอยู่ถ้าไม่ค้างก็หมดแล้วแต่มันไม่เห็นเอามาเห็นอยู่ในลังยังไม่เอี่ยม รอบที่แล้วก็มีคนทำบุญไปหลายท่าน วันนี้ก็นึกออกเออเอาเอาเอาไตรภูมิทวน ไตรภูมิ ไตรแปลว่าสาม นะไตรนี่แปลว่าสาม ถ้าไตรอย่างเดียวไม่รู้ไตรอะไร ไตรภพ ไตรภูมิ ไตรทวาร ไตรสิกขา ไตรจีวร มีตั้งหลายไตรอ่ะใช่ไหม ไตรนี่แปลว่าสาม เราจะเติมคำหลังว่า ไตรไตรสิกขาก็ได้ ไตรภูมิ ไตรภพ ก็ได้แต่แต่เติมเอาแต่ไตรภูมินี่ พระเจ้าได้แสดงคู่กับไตรอะไร คู่กับไตรสิกขา ถ้าถ้าไม่มีไตรสิกขา ก็ออกจากไตรภูมิไม่ได้ เพราะเราอยู่ในไตรภูมิเนี่ย ไตรแปลว่าสามภูมิแปลที่อยู่ ภพภูมิเนี่ย เราอยู่ในภพไหนเนี่ย ทั้งหมดมันมีสามสิบเอ็ดภูมินะ แต่เราอยู่ในภูมิเดียวคือมนุษย์ภูมิเนี่ยนี่มนุษย์เนี่ยนี่ภูมิเดียวแต่ยังอีกสามสิบภูมิอ่ะ เราจะไปภูมิไหนต่อไปอ่ะ ต่อไปเราจะไปภูมิไหนอ่ะ มี อบายภูมิ มนุษย์ภูมิ เทวภูมิพรหมภูมิ แต่นี่เราอยู่ใน มนุษย์ภูมิ เราพ้นจากภูมิต่ำ ภูมิต่ำมีเท่าไหร่ สี่ นรก เปรต อสุรกายสัตว์เดรัจฉาน โอ้นรกนี่ร้อนกว่าเป็นพันเท่านะ ร้อนกว่ามนุษย์เป็นพันเท่านะ ทำไมร้อนเพราะข้างบนก็เป็นเป็นแผ่นเหล็ก อีกข้างรอบกำแพงก็เหมือนเหมือนตารางอะไรก็เป็นแผ่นเหล็กร้อน แล้วข้างล่างก็ไฟลุกติด แต่ไม่ตายหรอก พวกสัตว์พวกนั้นไม่ตายอ่ะเพราะอะไรเพราะทำไมจึงไม่ตาย เพราะกรรมมันยังไม่สิ้นนะ ถ้ากรรมสิ้นมันก็ตาย ตายแล้วไปไหนเกิด พวกสัตว์นรกนี่ มันตายแล้วตายเกิดตายเกิดอยู่ในนั้นกว่าจะสิ้นกรรม เพราะนั้นก็เรียกกรรมขยะมรณะ ตายเพราะ สิ้นกรรม กรรมขยะแปลว่าอะไรแปลว่าสิ้น อายุขยะมรณะ ตายเพราะสิ้นอายุใช่ไหมขยะแปลว่าสิ้นนะ ขยะแปลว่าสิ้น อา อายุขยะ มรณะ ตายเพราะสิ้นอายุ กี่ปีสิ้นอายุ ถ้าอายุไขเดี๋ยวนี้ก็ ที่เจ้าของเรานี่ มีอายุกี่ปี อายุกับร้อยปี แต่พระเจ้าอยู่ไม่ถึงอายุแปดสิบปี แปดสิบปีเท่านั้นเอง บางองค์นี่ เช่นต่อไปพระศรีอานนี่ แปดหมื่นปีนะอายุอ่ะ ต้องแปดหมื่นปีอ่ะ ตรัสรู้ในสัตว์ที่มีแสนปีแต่พอลดลงมาเหลือแปดหมื่นปีพระศรีอานก็ พระเมตไตร พระพระอริยเมตไตร ก็อุบัติมาเกิดขึ้น ในยุคพระศรีอานนี่มีอายุยืน เราจะไปทันหรือเปล่า ถ้าบรรลุมรรคผลในพระเจ้าองค์นี้ก็ คงไม่ได้พบ พระเจ้าองค์นี้ชื่อว่า พระโคดม ที่องค์นี้อยู่ปัจจุบันเนี่ย ชื่อพระโคดม อายุเพียงร้อยปี แต่คนร้อยปีหายากอ่ะไม่ใช่มีอ่ะ ครั้งพุทธกาลมี ร้อยปี ร้อยยี่สิบปี ร้อยสี่สิบปี ร้อยหกสิบปี พระอะไร พระพากุละ อายุร้อยหกสิบปี <laughs> อายุมากกว่าเพื่อนเลย พระพากุละ อายุร้อยหกสิบปี ทำไมอายุยืนเพราะท่านท่านได้ถวายยาไว้ ทำยาถวายพระภิกษุสงฆ์ พระพุทธเจ้าเลยอายุยืน ท่านทำยาด้วยไม่ฆ่าสัตว์ด้วย คนมีบุญน่ะ เกิดใน ตระกูลแรกก็ พี่เลี้ยง เอาไปอาบน้ำที่ท่าน้ำพอเผลอปลาตัวใหญ่มันมาฮุบไป ไอ้ปลานะปลาอะไรก็ไม่รู้ตัวใหญ่อะ มาฮุบกลืนเด็กไปเข้าอยู่ในท้อง เข้าอยู่ในท้อง แล้วก็ชาวประมงก็ดักอวนติด ก็แห่ไปขายดิมันตัวใหญ่ <laughs> ไม่มีใครซื้อ มันใหญ่แล้วก็ขายไม่แพงเพราะแพงก็ไม่มีคนซื้อ เลยต้องไปขายบ้านเศรษฐี ขายที่อื่นไม่ได้ขายบ้านเศรษฐี ภรรยาเศรษฐีก็ ไม่เคยทำปลา ไม่เคยซื้อปลา วันนั้นก็เห็นปลาตัวใหญ่ ซื้อก็ซื้อ เอาไว้ใส่เกลือทำปลาเค็มกินได้นานหน่อย คือไม่เคยทำปลา ก็ผ่าข้างหลังอ่ะไอ้ปลาแกงเราก็ผ่าข้างหลังใช่ไหม ปลาแดดเดียวอย่างเงี้ย ก็ผ่าข้างหลัง ผ่าถ้าผ่าท้องมันก็ถูกเด็กสิ แกไม่รู้ว่ามีเด็ก ไม่รู้มีเด็กผ่าข้างหลังอ้าวพอผ่าเห็นเด็ก ก็เขาไม่มีลูกก็ดีใจอ่ะโอ้นี่เราได้ลูกแล้ว อ่าได้ลูกแล้วดีใจ ก็ไปบอกเศรษฐีก็เลี้ยงเอาไว้ ทีหลัง ไอ้แม่คนแรก ลูกหายต้องหาตามอยู่นาน หาไม่พบ รู้ข่าวว่า ปลาก็กลืนกินแล้วก็ ภรรยาเศรษฐีเลี้ยงเอาไว้ก็จะไปเอากลับสิเขาให้ไหม เขาไม่ให้เขาเป็นสิทธิ์ของเขาแล้วไม่ให้ต้องเป็นฟาร์มกันนะ ต้องขึ้นโรงขึ้นศาล ต้องขึ้นโรงขึ้นศาล พระราชาตัดสินว่าให้เป็นสองตระกูลกัน ให้เป็นทั้งสองตระกูลเนี่ยช่วยกันเลี้ยง ตระกูลละหกเดือนเนี่ยช่วยกันเลี้ยง เพราะว่า เป็นของคนนี้จริงเลยมัน คนนี้เขาซื้อแล้วก็ให้เป็นสองตระกูลอันนี้ เพราะนั้นเรามีอายุเท่านี้ก็ โชคดีแล้ว อายุเท่านี้โชคดีแล้ว เกิดมาในพุทธศาสนา ตอนแรกไม่มีพุทธประเทศไทยเนี่ย นับถืออะไร ตอนแรกประเทศไทยก็ไม่นับถือศาสนาพุทธนะโยม นับถือศาสนาอะไรรู้ไหม เออนับถือศาสนาไอ้คริสต์ก็ไม่ใช่ นับถือศาสนาผี <laughs> เทวดา นับถือเทวดา
อืม
อ่า คนสมัยก่อนนี่ถือเอาภูเขาบ้าง ป่าไม้บ้างอารามและรุกขเจดีย์บ้างเป็นระนาด เป็นที่พึ่งแต่มันไม่เกษมอ่ะ ไม่สูงสุด เอ่อถือเอาภูเขาพอมีภัยเข้าไปอยู่ในถ้ำเข้าไปอยู่ในภูเขาอ่ะ เพราะนั้นเราเห็นว่าในถ้ำนี่จะมีกระดูก มีหัวกะโหลก มีหัวกะโหลกของคนนะ มีหัวกะโหลกของคนนี่อยู่ในถ้ำอาตมาเคยไปพบชุมพรก็มี มีหม้อวัตถุโบราณมีกระดูก พอคนหนีข้าศึกก็ไปอยู่ในถ้ำ